ผมได้ยินมาว่าทีมที่ทําเนี่ยทุกซอกทุกหลืบตึกทุกตึกเขาพยายามทําให้มันไม่เหมือนกันเลยนี่นี่นี่น,น,นี่ตรงนี้ทีเด็ดเขาสามารถกดปุ่ม เลยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราจะมาทัวร์แมปที่คนไทยสร้างที่อยู่ในคลิปวิดีโอของมิเตอร์บีทหูจะน่าเสียดายแค่เราดูในคลิปวิดีโอมันก็สวยมากแล้วนะนยังไม่ชนะอีกเหรอผมก็เลยไปสืบเสาะมาว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคนสร้างเนี่ยมีทีมทําประมาณ10กว่าคนคุณผู้ชมนี่คือ c h anel n YouTube ของคนที่สร้างคุณผู้ชมครับ TJC นะครับเขาใส่ไว้เลยดาวน์โหลดแมปฟรีได้ที่ดิดขอนี้บาบาบา ขออนุญาตไม่รับโดเนทนะครับโหสุดยอดน้ำจิตน้ำใจใครที่อยากดาวน์โหลดเข้าไปดูในแมปอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะครับผมชแนล t j 4นะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปฟังในคลิปวิดีโอมาโอ้โหเขาทำกันโอ้ยเียวเดี๋ยวๆๆๆๆๆวเดีีวเเี๋เ เกตพญานาคที่เราเห็นกันในคลิปวิดีโอคุณผู้ชมผมเนี่ยไปนั่งฟังมานะครับผมเขาทํากันเนี่ยสิกว่าคนคือมีทั้งกะเช้า,ชาแล้วก็กะกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนโอ้โหสองอาทิตย์นะใช้เวลาแค่2อ,อาทิตย์เองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรในแมพบ,บ้างนะครับอ๋อในส่วนนี้น่าจะเป็นตลาดน้ําคุณผู้ชมบ้านเรานี่ตลาดน้ําเยอะนะครับผมมีหลายที่คุณผู้ชมครับที่ผมไป,ไปบ่อยเนี่ยจะเป็นตลาดน้ําดอนหวายนะครับโอ้โหนี่สวยเลยสวยเลย โขาทำละเอียดจังเลยคุณผู้ชมนี่ทุกอย่างมีกิมมิกหมดเลยด้านนงด้านในนะครับโหกิมมิกละเอียดมากอุ้ยสียงแรกอุ้ยอ๋อนี่เป็นร้านขายสัตว์ครับคุณผู้ชมครับดูดีเป็นฟิลคาเฟ่เหรอมาเล่นกับน้องหมาน้องแมวอย่างนี้หรอวันดีจ้าเราสามารถเอาของให้สัตว์ได้ไหมเออเอาแครหลอดให้กินเขาจะกินไหมอา้าวชิบหายแล้วกูเผลอไปทำลายของเขาแล้ว วันนี้พาคุณผู้ชมทัวร์ยาวๆเลยนะครับนี่มุมนี้สามารถทะลุไปต่อด้านในได้ซึ่งด้านในจะเป็นเป็นฟิล์ตลาดน้ำครับนี่ถ้าเป็นดอนไหวนะโอ้โหตรงนี้จะเป็นที่ขายของเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหโอ้สวยมากคุณผู้ชมเด็กไทยมันเก่งจังวะเนี่ยตอนนี้มีเรือครับมีเรือเรือดีไดงใครบอกไม่มีเรือปีบนี่ตลาดน้ำจะไม่มีเรือขายของได้ไง นครับนี่แล้วใส่หมวกเหมือนเป็นหมวกคนขายของอะคุณผู้ชมนี่แลกเปลี่ยนสินค้ากาันเออทำดีจังเลยอะ่ะวันนี้ผมดูละเอียดเลยนะคือจอทุกมุมเลยคุณผู้ชมภูมิใจมากอุ้ยอันนี้คืออะไรอะ่ะรถตุ๊กตุก,ตกนี่คือรถตุกตุกครับคุณผู้ชมครับดูดิ นี่นั่งเลยไปเลยพี่เขาสารนี่มีเด็กวิ่งเล่นกันนะครับนี่รถแท็กซี่ก็มีดูดิเขาใจทำเนาะเอาคันโยกเนี่ยนะครับผมมาเป็นกระจกข้างนะครับนะแท็กซี่ส่วนบุคคลโอ้โหถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นบ็อกใช่ไหมแต่ถ้าเรามองไกลๆเว้ยคุณผู้ชมอะแท็กซี่เลยนะเป็นฟิลแท็กซี่เลยคุณผู้ชมสวยมากโอ้โหแลยนี่สายฟงสายไฟนี่ เมืองไทยเราต้องอย่างนี้สายไฟระยงระยางแบบนี้โอ้โหเก็บรายละเอียดเนี้ยมากคุณผู้ชมตรงน้ํามีดอกบงดอกบัวนะแล้วคือทุกจุดเขาใส่รายละเอียดดีเทลอยู่ข้างในหมดเลยครับไม่ใช่แบบปั้นมาแบบแปะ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 ,แปะมาเป็นโครงสร้างแต่ว่าข้างในจะมีไอเทมมีของอยู่ในนั้นตลอดโอ้โหนี่เมนในส่วนของตลาดน้ําครับผมทนไม่ไหวแล้วผมอยากเห็นพญานาคใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมดูมุมนี้ดิโอ้ สังเกตตรงเกล็ดครับเขาต่อทีลลบบ็อกทีละบบ็อกทีละบบ็อกให้มันได้เกตขึ้นมาคุณผู้ชมเคเราไม่ชนะได้ยังไงวะเนี่ยเราอาจจะอวยประเทศเราอะนะมาดูตรงน้ำรายละเอียดดีเทลคืนน้ำคุณผู้ชมและตรงนี้เป็นเกล็ดนะครับคือเรามองใกล้ๆเนี่ยเรามองเป็นบล็อกแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยมันคือเกล็ดเลยมันคือเกล็ดของพญานาคเลยคุณผู้ชมหรือว่ามิสเตอร์บีทไม่ชอบพญานาคทำไมอ่ะว่าจุดขายเลยพญานาคเนี่ย เสีย <Easy S 2> ได้ส่วนนี้ก็ทีเด็ดคุณผู้ชมเราไปดูตรงส่วนของเมืองกันดีกว่านะครับผมได้ยินมาว่าทีมที่ทำเนี่ยทุกซอกทุกหลืบตึกทุกตึกเขาพยายามทําให้มันไม่เหมือนกันเลยการออกแบบดีไซน์ด้านในเนี่ยรายละเอียดคือเขาพูดในคลิปวิดีโอเลยว่าเขาพยายามไม่ให้มันเหมือนกันมันจะได้รู้สึกถึงความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใช้เวลานานมากในการทําตึกนี่แท็กซี่บ่งบอกความเป็นไทยเลยแท็กซี่เนี่ยแม่งขึ้นป้ายว่างแต่ไม่รับผู้โดยสารจะออกมาขับทําไมวะ นี่ตามซอกตามซอยคุณผู้ชมรถเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เลยน,นี่ดูตึกคุณผู้ชมเราไปดูด้านในกันคุณผู้ชมโอ้โหนี่น,นี่ด้านในโอ้โหคือจริงจังมากไม่ได้ทําเล่นๆนะคุณผู้ชมดูอันนี้ห้องอะไรเนี่ยไต้องเชือดเลยไม่ใช่ฮะ <laughs> <laughs> นี่คุณผู้ชมดูเป็นฟิลคอนโดแต่ละห้องแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเตาทําอาหารมีตู้เย็นบลา b นี่แล้วดูห้องนี้นี่การตกแต่งก็แตกต่างออกไปอีกโอ้โหคุณผู้ชมดูห้องน้นํนดิมีการใส่อ่างเอาไว้แช่ตัวด้วยโอ้โห้หรายละเอียดโคตรโหดโคตรจัดนี่อันนี้ไม่ในส่วนของตึกนี้นะคุณผู้ชมเรามาดูอีกตึกหนึ่งนะครับฟึบนี่อีกตึกหนึง่งการดีไซน์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยคุณผู้ชมว่าอันนี้ออกแนว Modern, โมเดิร์นโมเดิร์นทันสมัยหน่อยเราเคยเห็นใช่ไหมมันจะมีโมเดลอยู่กลางโงรงแรมอะและนี่ช a เด e l i e เป็นไงโอ้โหรายละเอียด โอ้โหมีสนามมวยด้วยว่ะคุณผู้มชมเชี่ยอย่างเจ๋งนี่แล้วมีคนแบบมาดูมวยแบบสดๆคุณผู้มชมโอ้โหเชสุดยอดอะนี่ด้านล่างเป็นเหมือนเป็นฟอนต์นะครับผมที่คอยรับลูกค้านะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นด้าน,นล่างแล้วนะครับและนี่คือเสาชิงช้าคุณผู้มชม <c oughs> ตรงนี้เป็นเรือนกระจกเป็นฟิลบีทเอป่ะสถานีรถไฟอะไรแบบนี้ปะ่ะ นี่คืออะไรอ๋อนี่ร้านขายเสื้อผ้าครับอ๋อนี่เป็นห้างอ๋อมันคือห้างไม่ใช่ BTS คุณผู้ชมเพินจัดด้ว่ะแม่งเพินจัดเลยแค่ถั่วก็เพินแล้วคุณผู้ชมโอ้โหแล้วนี่คือตึกมหานครครับตึกดังๆในกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมโอ้โหและรายละเอียดนี่คือคุณผู้ชมดูว้าวเหมือนเป็นอาคารจอดรถเป็นฟิล์ที่จอดรถคุณผู้ชมโอ้ โอ้โหโอ้โหรายละเอียดดีจัดโอ้โหขออนุญาตดูรายละเอียดดีเทลนะครับของห้องพักต่างๆนะคุณผู้ชมนี่โอ้โหเตียงเป็นคิงไซส์เลยคุณผู้ชมผู้ชมดูข้างในสังเกต่าไม่เหมือนกันเลยแต่ละห้องแต่ละชั้นมีการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปเว้ยคุณผู้ชมขอไปดูชั้นดาดฟ้านิดน,นึงครับของตึกมหานครนี่ชั้นดาดฟ้าครับโหสวยมากคุณผู้ชมโหตึกมหานครสวยมาก ใบหยกรู้สึกว่าแถวแถวชั้นบนจะเป็นเป็นร้านอาหารครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเขานา่าจะทําไว้สําหรับร้านอาหารเลยเขาดูตึกด้านในหน่อยออ้ยผมชอบเชนเดเลีย์มากทําดีมากอันี่เป็นห้องพักครับใส่ทีวีให้ด้วยร <laughs> ายละเอียดใส่ทีวงทีวี <laughs> เป็นไงล่ะคุณรายละเอียดดีมากคุณผู้ชมนี่มีที่ไว้สำรอบอ่านหนังสือด้วยนะครับเฮ้ย อันนี้มันตึกตัวจีนี่ใช่ไหหูเก็บรายละเอียดดีจัดโอ้โหโอ,โหโอโหและด้านหลังคุณผู้ชมนี่คือวัดพระแก้วครับนี่วัดพระแก้วเลยผมอยากเห็นด้านในแล้ววะ่ะโอ้โหและด้านซ้ายเหมือนเป็นสวรรค์เลยครับมีเหมือนเป็นลอยกระทงด้วยนะคุณผู้ชมมีเรือเขาเรียกว่าอะไรนะสวรนอหงใช่ไหมไหูรายละเอียดรายละเอียดดีจัดคุณผู้ชมมองมุมนี้เนี่ยเหมือนมีทหารพายเรืออยู่ด้วยผมควรจะเอาตรงไหนก่อน เราไปฝั่งวัดพระแก้วก่อนไหมโอ้นี่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือทำไมเหมือนนักโทษเลยอ๋อพระพระพระใช่ไหมใช่พระใช่ไหมอ๋อเดินสำรวมไงพระพระโอ้ยพระเขานีเลยนี่ลูกปั้นพาะด้านไหนคุณผู้ชมนี้ อ่ะก็ทําดีนะอ่อมอ่ะ,อะมองไกลๆก็ดูเป็นรูกปัน้นพระนะครับแต่จะให้มันลงรายละเอียดดีเทลให้เป็นหน้าเลยมันคงจะมันคงจะยากเกินไปนะครับแต่ดีครับแค่นี้ก็สวยแล้วคุณผู้ชมนี่มีพระเดินอยู่นะครับนี่สนทนาทรรกันโอเคคุณผู้ชมถ้าใครเถียงกันไม่ใช่พระพี่ปิมพระนะครับนี่น,น,น,นีมีคนกราบอยู่พระนะฮะไม่น่ามีใครเถียงหรอกขอดูท่านนยหน่อยข้าไปดูได้ปะ <c oughs> ว้าวสวยมากครับ อ๋อนี่คือเหล่ารายชื่อคนที่ทำแผนที่นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมนี่นี่นี่คือรายชื่อของคนที่บิวขึ้นมานะครับสวยมากครับสวยมากครับโอ้รายละเอียดว่าพแก้มดีมากปกติคนจะมียักษ์หน่อยใช่ปะผมว่ามีแต่ผมหาไม่เจอปกติยักษ์จะยืนเฝ้าอยู่คุณผู้ชมนี่คือการเกิดจากบล็อกเอาบ็อกมาวางวางวางทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวิ้ยนั่นคืออะไรอะ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นไอเน,นี้ยชิงช้าปะอ,องานวัดงานวัดโอเคขอดูหน่อยอันนี้ไข่เนือ้อน,นี่อุนน้ยรายละเอียดดีจังเลยอันนี้ชิงช้าสวรรค์ครับคุณผ,ผู้ชมครับผมขึ้นได้ไหมผมขึ้นได้ไหมข,ขึ้นหน่อยจ้าอาประตูฝั่งนี้อ,อไปด้วยจ้ามาแต่เต็งชื่ออะไรอะุณยผมชอบงานวัดมากเลยอะ นี่ลูกโป่งนะครับผมอันนี้คือลูกโป่งใช่ไหมโอ้นี่ร้านขายของกินคุณผู้ชมนี่ขายเนื้อย่างนะครับอ่ามีรถจอดด้วยเดินดูงานวัดกันนะครับชื่อย่างเพิรนอะเพินจัดงานวัดเพินจัดเลยอันนี้คืออะไรอะอ๋ออันนี้คือรถลางคุณผู้ชมเอาไปยังไงวะเนี่ยอ่ะเอาแม่งไอ้โดนทุบก็ข,ขอไปด้วยอ่าป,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 ปูนลลาาาาปานาาาาาาราาาาาชมาอาาาาๆ นี่จะเป็นลางนลคุณผู้ชมนะอ้เยอุ้ย,ยมาหมุนม้าหมุนะม้าหมุนด้วยคุณลม้าหมุนทําดีนะครับมาบ้าตัวเบรเลอเลยคุณผู้ชมนี่เนี่ยดูดิเขาเข้าใจทํานะเขาเอาดอกนั่นดอกนี่เนี่ยมาทําเป็นหางม้ากิ่งจังเลยอะ่ะอาลละเออแค่นี้ไอ้พิมพ์ก็นั่งม้าหมุนแล้วเด้อโอ้โหแล้วคุณผู้ชมดูเขาบิ้วขึ้นมาเป็น เป็นฟิลแบบองค์พระใหญ่อะมุมนี้เนี่ยเราได้เห็นทั้งพระองค์ใหญ่นะครับผมและด้านหลังก็เป็นพญานาคด้วยเหมือนคิดไว้แล้วเหมือนคิดไว้แล้วว่าถ้ามองมุมนี้มันจะใช่สุดยอดโอ้ทำดีจังเลยอะเออผมพูดคำว่าดีกี่คำเลยเนี่ยวันนี้มองโบราณน,นี่คุณผู้ชมมองโบราณผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมนะเอาถ้าผมคุ้นปากเนยก็ปางสามยอดอะไรอย่างเงี้ยที่ลบ,บุรีเคยไปอะ ดูการใช้บล็อกการใช้อิฐคุณผู้ชมดูด้านหน้าเราเป็นฟิลสวรรค์คาลัยนึกออกปะใครดูหนังแนวจกัจกๆวงๆงไหมออเหมือนเป็นสวรรค์นนะ,ะเป็นเป็นฟิลสวรรค์นนะคุณผู้ชมนี่มียักษ์ยืนอยู่โอ้โหนี่นี่น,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 นตรงนี้ทีเด็ดเขาสามารถกดปุ่มอา้าวชิบหายแย่ yeah, แล้วแย่ yeah, แล้ว เอออันนี้ไหมปุ่มอันนี้ไหมอ่ะอ่าโอเคนี่มีพุกมีพู้มีพูพ้คุณผู้ชมโอ้โหแล้วคือพอเปลี่ยนเป็นตอนกลงคืนเพื่เป็นอีกฟิลหนึ่งเลยอย่ฟีมือเด็กไทยอ่ะบอกผมว่าไมค์ครับมันทำได้ขนาดนี้ผมไม่มีวันเชื่อจนผมได้เห็นเองกับตาเว้ยนี่คือบล็อกครับบล็อกสีเหลี่ยมๆเอามาวางต่อกันเล่นมุมเล่นทิศท,ทางเหมือนอยู่บนสวรรค์นะคุณผู้ชมเหมือนไหมเหมือนไหม ดูดิเหมือนเราอยู่ในสวรรค์เลยครับนี่อันนี้เหมือนเป็นกิเลนปะ่ะเขารู้ตัวอะไรนะผมผมก็ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดนะคุณผู้ชมอืมสวยมากสวยมากอะ่ะเหมือนเหมือนเราท่องอยู่บนสวรรค์เลยความความความรู้สึกผมแบบนั้นเลยคุณผู้ชมลาหูอมจันหูอุ้กินขาด ด้านในเป็นที่สําหรับอ่านหนังสือนะครับโอ้โหสวยจริงสวยจังสวยจังกะละมังตั้งเด่เลยคุณผู้ชมเนี่ยผมว่าถ้าเรามองมุมเนี้ยมันสื่ออะไรได้หลายอย่างนะเนาะด้านซ้ายก็เป็นวัดพระแก้วเนอะด้านขวาคือแบบความศิวิไลอะ่ะบ้านเราเนี่ยมีทั้งวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะชอบมากเลยชอบชอบมากขอบคุณทีมงานผู้พัฒนานะครับที่เสียสละ แรงกายนะครับผมทํามอดแผมที่นี้ขึ้นมานะครับสุดยอดมากๆเลยพอเป็นตอนกลางคืนจะเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมเนาะเราดูตอนกลางวันเป็นอีกแบบใช่ไหมพอตอนกลางคืนจะตกเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยตอนแบบพาทิ์กำลังจะตกดิน อ่ะคุณผู้ชมครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูในแมปนะผมก็พยายามแบบไปทุกที่เท่าที่จะไปได้แล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองเข้ามาสัมผัสเองนะครับนี่เลยช่อง TJC นะครับนี่เขาปักไว้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้นะครับในดิสคอร์เลยวันนี้ขอบคุณมากครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์สัคสมาชกช่องที่สำเร่มกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปครับสวยมากครับ